คลิปแรกแหกหมาน ครั้งแรกในชีวิต เทิงยูทูปของบ้านสวน อินทวิน by อ้ายหนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้า พี่น้อง สุผู้สุคน แล้วก็เพื่อนๆเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกเนาะจ้ะ ที่เฮ็ดวิดีโอลงยูทูป ขอแนะนำตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ อ้ายหนึ่งหรือว่าหนึ่งฤทัย กะบางคนก็อาจจะเคยเห็นอยู่ทางคลิปเรียวนะจ๊ะเนาะ 2 เดือนก่อนนี่ไปเฮ็ดคลิปเรียวจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันกดดันจ้ะ ก็เลยเซา เห็นสิเซาไปซื่อๆก็เสียดายเนาะจ้ะเนาะ อุตส่าห์เอาหน้าฮ้างๆนี่ออกมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วแหม ก็เลยว่า เออ สิเฮ็ดอิหยังดีน้อ ก็เลยว่า เออ ลองเฮ็ดคลิปลงยูทูปดีกว่า ลูกสาวก็ว่า อ้าว อีแม่ กล้องอีแม่ก็ฮ้างๆ สิเฮ็ดลงเฮ็ดหยัง ไผสิมาเบิ่ง กล้องก็ลายๆ ก็ฮ้างอีหลีล่ะจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์ที่ใช้นี่ เครื่องละ 3,100 จ้ะ ยี่ห้อก็ A01 เนาะจ้ะเนาะ กะภาพชัด ภาพอิหยังก็อาจสิบ่ชัดเนาะจ้ะเนาะ ต้องขออภัยหลายๆ แต่ว่าก็อยากเฮ็ด กะสั่วสิถ้าให้ มีเงินไปซื้อโทรศัพท์แพงๆมาเฮ็ดนี่ มันก็โดนเนาะจ้ะพี่น้อง จักสิมีเงินซื้อยามใด แต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ดนะ เซาจากคลิปเรียวแล้วก็เลยว่า เออ ลองเฮ็ดยูทูปเบิ่งกันนะ ถ้าเฮ็ดแบบม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็ลง เฮาก็สิลงประมาณเกี่ยวกับว่า นำไร่นำนา นำสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ หลังบ้านเฮาก็สิเป็นโคกหนองนานะจ๊ะเนาะ ซึ่งสิเฮ็ดเป็นสวนผสมจ้ะ สิมีนาข้าว แล้วก็เป็นโคกหนองนาน้อยข้างหลัง แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นแปลงผักจ้ะ แต่ว่าแปลงผักนี่มันรกอยู่จ้ะ บ่ทันได้บูรณะอยู่ เพราะว่าคาฝนตก จ้ะ คันพี่น้องอยากลองเฮ็ดหยังก็ลองเบิ่งคืออ้ายหนึ่งเด้อจ้ะ สิถ้าให้เฮามีความพร้อม เฮาบ่ฮู้ว่าความพร้อมสิมายามใด เฮ็ดจากสิ่งที่เฮามีซะก่อนจ้ะพี่น้อง มีอิหยังก็เฮ็ดไปซะก่อน หาเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆจ้ะ อ้ายหนึ่งคิดว่าจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ อันใดที่เฮาบ่ฮู้ก็ลองเฮ็ดไปเบิ่งซะก่อน ตัดต่อนี่ โทรศัพท์ตัดต่อบ่ได้เด้อจ้ะนี่ ความจำเต็มไว เพราะว่ามันเก่าแล้วจ้ะ ถ่ายสามคลิปนี่ต้องลบเด้อจ้ะนี่ ถ่ายรูปห้ารูปนี่ต้องลบเลย เพราะว่ามันความจำมันเต็ม ถ่ายโดนบ่ได้จ้ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดอิหยังก็ลองเบิ่งจ้ะ เฮาบ่มีความพร้อม เฮาลองเบิ่งเลยจ้ะ สองสามคลิปแรกก็อาจสิบ่ดีเนาะ อันนี้โทรศัพท์ก็บ่ดีจ้ะ แต่ว่าเฮามีใจมาอย่างเดียวเลยจ้ะ ใจมาอย่างเดียวเลย อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดต่อเนื่องจากคลิปเรียว เพื่อมันสิ สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาหวัง กะเทิงความม่วนนำ อยากสร้างรายได้นำเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งบ้านสวนเฮาบ้านสวน อินทวิน by อ้ายหนึ่งช่องนี้ก็ สิเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่อง ในนี่ล่ะจ้ะในฮั้วในสวนเฮานี่ล่ะ เพราะว่าอยู่เรือนนี่ก็สิปลูกยาง ปลูกอ้อย ปลูกมัน แล้วก็เป็นโคกหนองนาน้อยจ้ะอยู่หลังบ้าน ก็คิดว่าสิเฮ็ดไปแนวนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ซอย สนับสนุน <laughs> ซอยกดติดตามแหน่เด้อจ้ะ คันผู้ใดอยากลองเฮ็ดคลิปเบิ่งก็มาลองนำกันเด้อจ้ะ อันนี้เป็น EP แรกเลย